นะ
จ้า
กินเบิดจักกล่องแล้ว
กินเบิดจากกล้องเลยสี่กล้องติ
สี่กล่อง
สี่กล้อง
สองเดือน
จ้า
จ้ะ อันเบาหวานปกติน่ะเบาหวานไอ อยู่ที่เท่าใด
เมื่อวานปกติก็
เวลามันขึ้นไปตรวจนะ
มันก็ ปวดไปจอข้างในนี่มันก็เหลือหกสิบเก้านึงเนี่ย
ก่อนที่ก่อนที่จะกินยานี่เท่าใด
ก่อนที่จะกินยานี่มันก็ เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยพู้นแล้ว
สามร้อยแต่ว่าไปตรวจล่าสุด
จ้า
กับอสม
จ้า
เจาะเลือดเนาะ
จ้า
เจาะเลือดเหลือเท่าใดก็
เดี๋ยวเรียก เหลือเท่าไรร้อยเท่าไรรู้นี่ ร้อยกว่า
ร้อยกว่าอืม แล้วที่ว่าหกสิบเก้านั่นเจาะเลือดที่กันบ่
เดี๋ยวเรียกคือกัน
อ๋อ
เดี๋ยวนั้นย้ายหมอ
จ้า ล่าสุดเหลือหกสิบเก้าเนาะ
อ่า
อืม อาการเป็นยังไงแน่ดีขึ้นบ่ตะกี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแบบใด
อาการก็ เดี๋ยวนี้กับตะกี้ก็ว่า ไปกินยานี่ก็ว่าดีขึ้นหลาย
จ้า
กินยานี่ละดีขึ้นหลาย
จ้า ดีขึ้นแบบใดแน่
ดีขึ้นมันโมวินโมเวียน
จ้า
มัน ตื่นขึ้นมาก็สว่างสว่างดี
อืม
จิตใจก็ปลอดโปร่ง
อืม ตาก็มองเห็นสุด
ตาก็ คือจังว่าเหลียวเห็นอัน ไกลๆเติบนี่ละ
จ้า
มันบ่เป็นน้ำตาไหลหรือตะกี้
อืม อืม ยามเมื่อคืนก็เหี่ยว
เงี้ยวมันขึ้นเงี้ยวคือละ เที่ยวเที่ยวสองก็แจ้งพอดีลูกพอดี
สองเที่ยสองเที่ย
เที่ย
แต่ก่อนนี่สี่เที่ยห้าเที่ย
โอ้สี่เที่ยหาเที่ยบ่ได้นอน
อืม
เที่ยวเงี้ยว
อืม จ้า ได้ข่าวว่าเอามือซิมเหี่ยวน้ำมันบ่
ใช่ไหม
<laughs>
แต่เงี้ยวน้ำพูดแล้ว
เออปกติคือเหี่ยวออกมานี่คือมันมันเป็นเหนียวเหนียวเลยแต่เนี้ย
แต่ที่มัน เงี้ยวออกมามันเป็นเหนียวเหนียวมันเป็นทรงสีน้ำตาลเนี่ย
อืม
เหนียวออกมาติดติดขาเขาแตกขาเขาน่ะมันเหนียว
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนี้เหนียวออกมามันปกติมันไม่เป็นแล้ว
จ้า ก็เหี่ยวหน่อยลงอีก
เหนียวหน่อยลงอีก
อาการน้ำตาลตกเบาหวานขึ้นก็บ่ค่อยเป็นเนาะ
ว่าอาการ ขึ้นมันก็บ่เป็นวินเป็นเวียนนะ
จ้า
ตะกี้
อ๋อตะกี้เป็นดุเนาะ
เป็นตะกี้เป็นดู
อืม โอเค จ้า